สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำซีรีส์วายไต้หวันเรื่องพระโพธิสัตว์ นำแสดงโดยอวิ๋นฉีที่มารับบทฟ่านเซียว ประกบคู่กับห่าวอี้หรานที่มารับบทโยซูหลาง บอกเล่าเรื่องราวความรักของสองหนุ่มที่เจอกันเพราะอุบัติเหตุรถยนต์ เป็นเรื่องราวที่เริ่มจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เกิดขึ้นกับฟ่านเซียวทายาทมหาเศรษฐีไทยเชื้อสายจีน และโยซูหลางผู้บริหารระดับสูงของบริษัทยาทำให้ทั้งคู่ได้มาเจอกัน กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรักของทั้งคู่ ซึ่งฟ่านเซียวเป็นคนที่ดูภายนอกเหมือนจะสุภาพอ่อนโยนแต่จริงๆกลับมีด้านมืด เขาเป็นคนคลั่งรักและแสดงออกมาในรูปแบบที่ชอบควบคุมคนอื่น ในทางตรงกันข้ามโยซูหลางกลับเป็นคนที่ชัดเจนในเรื่องความรู้สึกสุขุมจิตใจดี ทำให้ฟ่านเซียวตกหลุมรักโยซูหลาง เขาจึงพยายามทำลายความรักของโยซูหลางกับคนรัก ฟ่านเซียวใช้วิธีทั้งบังคับควบคุมเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการคือได้ใกล้ชิดโยซูหลาง ตอนแรกโยซูหลางก็มองว่าฟ่านเซียวหวังผลประโยชน์ทางธุรกิจ แต่ไปไปมาๆก็เห็นถึงความจริงใจของฟ่านเซียว ถึงแม้ทั้งคู่จะมีปมทางใจตั้งแต่เด็กแต่พวกเขาก็ค่อยๆเปิดใจยอมรับและเยียวยาจิตใจกันและกัน ฟ่านเซียวเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ในขณะที่โยซูหลางให้โอกาสและเชื่อในตัวของฟ่านเซียว แต่กลับเจอกับจุดแตกหักทำให้ฟ่านเซียวต้องตามง้อโยซูหลาง พยายามทำให้โยซูหลางเห็นถึงความจริงใจของเขา เรื่องราวจะจบลงอย่างไรก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติกดราม่าที่ดูแล้วมีความหนักพอสมควร เนื้อหามีความเข้มข้นจริงจัง เคมีนักแสดงคือดีมาก ออกอากาศทางGagaOOLalaค่ะ